ช่วง Showcase สนับสนุนโดย น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง
ท่านผู้ชมครับ Showcase วันนี้นะครับเรามาฉลองการกลับมาแข่งขันของวงการกอล์ฟทั่วโลกกัน โดยการรู้จักกับนักกอล์ฟอาชีพเพิ่มเติมนะครับวันนี้มีสองสาวสุดสวยมาเยี่ยมรายการครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เจ
สวัสดีค่ะ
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 ตอนช่วงก่อนหน้านี้โลกหยุดไปเลยนักกีฬาอาชีพก็ผ่านหยุดไปด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้น่าจะคึกคักตื่นเต้นในการได้กลับมาเล่นกอล์ฟกันอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับทีนี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปในส่วนอื่นเรามาแนะนำตัวกันก่อนดีกว่าเพราะว่าแฟนๆรายการอาจจะยังไม่ได้คุ้นหน้าเพราะกอล์ฟสตรีจริงๆแล้วถ่ายทอดอาจจะเวลาในการถ่ายทอดน้อยกว่ากอล์ฟชาย
อืม ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะสองคนหน้าตาเหมือนกันเด๊ะพี่น้องกันแน่นอน
ค่ะหนูพี่ค่ะใช่ก็ขอแนะนำตัวก่อนนะคะหนูชื่อนิมนิมมิตาจันตนาเขตค่ะ
ค่ะ ส่วนหนูชื่อนิ้งค่ะ เนมิตา จันตนาเขตค่ะ
อันที่จริงแล้วนิ้งกับนิมพี่เจรู้จักเรารู้จักกันมาหลายปีแล้ว
ใช่ <laughs> ใช่ค่ะใช่
นะพอสมควรสองสาวสาวเหนือนะครับแล้วก็เล่นกอล์ฟอาชีพอยู่ณ
ใช่ค่ะ
วันนี้ กับประสบการณ์กอล์ฟกี่ปีละ
ของหนูประมาณ15ปีค่ะ
พอกันไหม
ใช่
ก็
น้องน้องน้องหยุดเล่นไปเนาะ
พอกัน แต่ว่าหนูมีช่วงที่หยุดเล่นไปเฉยๆค่ะ
ใช่
ทำไมถึงหยุดเบื่อกอล์ฟหรือว่ายังไงทำไมหายไป
ของน้อง
<laughs> ตอนนั้นหยุดไปแบบว่าค้นหาตัวเองค่ะว่าแบบชอบอะไรแล้วก็ด้วยที่ค่าใช้จ่ายมันสูงด้วยค่ะก็เลยแบบเออลองหยุดดูไปทำอย่างอื่นดูว่าชอบอย่างอื่นหรือเปล่า
ใช่ ตอนนั้นน่าจะประมาณน้องอยู่ช่วงมขึ้นมปลายพอดีค่ะ
กำลังจะขึ้นมปลาย
โอเค
ใช่
จริงๆแล้วดีเพราะว่ามันเป็นประเด็นที่ดีนะเนื่องจากว่าไม่ใช่ทุกคนจะเล่นต่อเนื่อง
ใช่ ค่ะ
ค่ะ
หลายคนจะมีช่วงพี่เจก็เคยมีช่วงที่เลิกเล่นไปพักหนึ่งเหมือนกันแต่ว่านั่นคือตอนนั้นคือเราไม่ชัวร์ว่าเราจะชอบกอล์ฟจริงจังหรือเปล่า
ใช่ อืม ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
ก็เลิกไปเลยนานไหม
เลิกไป2ปี
2 ปีได้ค่ะแล้วก็
ค่ะ
เมื่อกี้บอกม.ปลายแสดงว่าเริ่มเล่นกอล์ฟตั้งแต่เด็กสิเนี่ย
เด็กเลยค่ะน้องนิ้ง
ใช่ค่ะตั้งแต่8ขวบเลยค่ะ
จับกอล์ฟตั้งแต่8
ใช่
ขวบเลยพร้อมกันไห
ใช่ค่ะ
<laughs>
ม
พร้อมกันค่ะแต่หนูเริ่มตอน13ค่ะห่างกัน5ปีก็
อ๋ออยู่ห่างกัน 5 ปี
เล่นใช่ค่ะ
ย้อนเวลากลับไปเริ่มเล่นกอล์ฟได้ยังไงคะ
ของหนูกับน้องก่อนหน้านั้นอ่ะเป็นคนที่แบบว่าชอบเล่นกีฬามาตั้งแต่เด็กค่ะแล้วเราว่ายน้ำกันค่ะ
ค่ะ น่าจะว่ายน้ำตั้งแต่
น้องนิ้งน่าจะว่ายน้ำตั้งแต่ประมาณเด็กๆเลยมั้ง 6 ขวบใช่
6 ขวบค่ะ แล้วทีนี้เพื่อนเพื่อนพ่ออะค่ะเขาก็แนะนำว่าตีกอล์ฟไหมเล่นได้จนแบบจนอายุแบบเยอะเลยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไปลองเล่นกอล์ฟกันดู
ใช่
คุณพ่อเล่นกอล์ฟไหม
คุณพ่อก็เริ่มพร้อมลูกสาวเลยค่ะ
ไม่ค่ะ
อ๋อเหรอ
เริ่มเล่นพร้อมกันเลย
ใช่
ปกตินักกอล์ฟมักจะมาจากครอบครัวที่มีใครสักคนเล่นกอล์ฟ
ใช่ ค่ะ อ๋ออันนี้พ่อไม่ได้เล่นกอล์ฟค่ะพ่อเริ่มพร้อมลูกเลย
อันนี้ไม่ อันนี้ตัดสินใจ อ๋อโอเคก็น่ารักดี
ค่ะใช่ใช่ก็ไปสนามพ่อลูกไปด้วยกันเลยแบบไม่รู้เรื่องอะไรไปสนาม
ก็น่ารักดีก็น่ารักดี โอเค
ใช่
ทีนี้ใกล้บ้านเราสาวเหนือเราอยู่จังหวัดเลยนะคะ
อยู่พะเยาค่ะ
ใกล้บ้านมีสนามกอล์ฟไหม
ไม่เป็นสนามค่ายทหารค่ะแล้ว
ไม่มี
อ๋อ
พี่เจเชื่อไหมคะว่าหนูซื้อไม้กอล์ฟชุดแรกหนูต้องขับรถ3 ชั่วโมงไปซื้อไม้กอล์ฟชุดแรก
เชื่อค่ะ
ขับไปที่ลำปางค่ะ
คือบ้านเรากอล์ฟถึงแม้ว่านักกอล์ฟเล่นเยอะขึ้นเรื่อยๆแต่ว่า
ขับไปใช่
อุปกรณ์อะไรเอ่ยก็ยังไม่ได้แพร่หลายไปทั่วทุกมุมโดยเฉพาะยิ่งย้อนไปเมื่อสัก10
ใช่ใช่ค่ะ
กว่าปีที่แล้ว
ใช่
ใช่
ถูกไหมน่าจะหายากอยู่
แล้วก็ตอนเริ่มก็ตลกมากเลยค่ะก็ไปที่สนามค่ายทหารแบกถุงกอล์ฟไปมีถุงกอล์ฟละแล้วก็ไปมีลุงคนหนึ่งบอกว่าเนี่ยเวลาจะตีกอล์ฟอะไปฝึกตีหญ้าก่อนไปฝึกตีดินให้แบบลอยไดวอตอย่างเงี้ย
อืม อืม
เราก็ไปขุดดินกับพ่อ
ไปยืนขุดดินกัน
ตีลอย
ไม่แก ยุให้ไปพรวนดินอะไรให้แกแถวนั้นหรือเปล่าโดนหลอกเปล่า
ไม่ทราบเหมือนกัน
ตีนหลุดเป็นแถบๆ
หนูกับพ่อก็เลยบอกไม่ได้ละเราต้องไปหาโปรก็ไปเรียนกับโปรขับไปเรียนที่เชียงรายกัน
อ๋อ โอเคก็คือเริ่มต้นได้ถูกวิธีตั้งแต่ต้นเลย
ใช่ ค่ะใช่ใช่
ใช่ไหมนานไหมคือไปมั่วๆอยู่เองก่อนนานไหม
ไปมั่วๆน่าจะไม่นานค่ะเพราะว่าแบบเริ่มขุดดินมันลึกเกินไปละเดี๋ยว
อ๋อโอเค อ่า เริ่มฟังแล้วแปลงๆคำแนะนำ
แป่งๆค่ะใช่
อันนี้ถือว่าโชคดีนะครับที่ได้เริ่มถูกวิธีคือเรื่องของเรื่องก็คือว่าบางคนเนี่ยเขาเริ่มผิดวิธีแล้วเริ่มผิดวิธีจนติดตัวไปต้องมาแก้ยุ่งยากมาก
ใช่ค่ะใช่ โอ้หนูว่าถ้าเริ่มผิดแก้ยากมากเลยค่ะ
อืม
อืม
ใช่
โอเคทีนี้เริ่มละเราจับไม้กอล์ฟแล้วแล้วก็มาถึงจุดหนึ่งนี่คนคนนี้เล่นต่อเนื่องมาคนนี้มีช่วงหนึ่งตอนนั้นคือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเล่นต่อเนื่อง
เล่นต่อดีไหมชอบไหมเลิก
อาใช่
ใช่
ไปทำอย่างอื่น
ใช่ค่ะ
ใช่
ค่ะใช่ค่ะ
และตอนที่เลิกไปทำอะไร
ก็ไปลองตั้งใจเรียนแบบตั้งใจเรียนเลยค่ะแบบใช่ค่ะแบบเรียนพิเศษคือแบบเรียนทุกอย่างคือแบบ
เป็นเด็กเรียนไปเลย อืมอืมอืม
อุ๊ยไม่เหมือนไม่มีเวลาได้หายใจเลยค่ะเรียนเรียนเรียนแบบใช้สมองเยอะมากจนแบบ
อืม
มันไม่ใช่แล้วหนูว่ามันไม่ใช่แล้วมัน <laughs> มันเครียดเกินไป
<laughs> แล้วเขาเห็นหนูไปแข่งด้วยค่ะตอนนั้นหนูก็เริ่มไปแข่งต่างประเทศไปแบบไปไต้หวันไปจีนไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบ
แบบ junior ใช่ไหม
เป็นตอนนั้นหนู turn pro
เอา turn pro แล้วด้วย
ใช่ค่ะตอนนั้นหนูก็มีช่วงหนึ่งหนูหยุดเล่นไปเหมือนกันพอหนูหยุดน้องก็ยังเล่นอยู่
อืม
แล้วพอหนูกลับมาน้องก็หยุดสลับกัน
มีสลับกัน
ใช่ค่ะ
โอเคการที่เราเล่นกอล์ฟสองคนดีไหมมี มองดูแล้วมันน่าจะมีคน
หนูว่ามัน
คู่ปรึกษาคู่ซ้อม
ดีค่ะหนูว่ามันดีมากๆใช่
หนูว่าดีมากเลยค่ะ ใช่
คือแบบพอเราแบบเราตีไม่ได้เราก็ยังมีแบบมีไหล่ให้ซบอะ เออ
<laughs>
เออเราแบบเรา
มีหลายมีคน
ไม่แล้ว
ฝึก
ถือทิชชู่เช็ดน้ำตา
ใช่ๆ
<laughs> เวลาซ้อมก็สนุกค่ะเราก็ไปซ้อมด้วยกันแบบแข่งกันแล้วแบบว่าบางทีหนูกับน้องอะชอบแข่งกันแบบว่าเอ้ยแข่งกันใครตีเข้าเป้าใครซ้อมแบบ
ใช่ ใช่แบบแข่งกัน อา
ดีกว่ากันอย่างเงี้ยจะแข่งกันตลอดเลย
ใช่ก็แข่งกัน
อืม
ใช่
skill ที่ได้จากกอล์ฟ
ค่ะ
สิ่งที่ได้จากวงการกอล์ฟจนถึงวันนี้ happy ดี
ค่ะ
ชอบ
ใช่ค่ะชอบ
ชอบค่ะหนูว่ากอล์ฟมันฝึกให้เราเป็นคนใจเย็นมากเลยค่ะเหมือนแบบว่าเรามีอารมณ์แบบสมมติเราตีช็อตนี้เราไม่พอใจเราโกรธแต่เราต้องไม่โกรธอะเราต้องแบบควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้อะต้องเหมือนทำแบบไม่รู้สึกอะไรอะเราต้องแบบ
ใช่ เออ
อืม
เหมือนแบบไม่เป็นไรปล่อยวางแบบลูกมันไปแล้วเรา control ไม่ได้ก็ ปล่อยมันไปก็เล่นเอาช็อตหน้าอย่างเงี้ยมันฝึกหลายอย่างมากเลยค่ะ
แข่งขันกันไหมมีพยายามเอาชนะซึ่งกันและกันไหมเวลาไป
ตอนซ้อมแข่งค่ะแต่พอแข่งเราก็ให้กำลังใจกัน
อา เหมือน
อืม
ใช่
คือพูดง่ายๆคือตอนลงสนาม ฉันจะต้องพยายามชนะเธอเธอคือเป้าหมายหนึ่งที่หนึ่งในคนที่ฉันต้องชนะเธอให้ได้ใช่ไหมแต่
ค่ะ
ถ้าลงสนามไม่คิดแบบนั้นค่ะ
ไม่
ไม่คิดอย่างนั้น
ไม่คิดอย่างนั้นค่ะอยากให้น้องตีดีแบบอยากให้แบบประสบความสำเร็จอยากให้แบบ
ไม่ค่ะ ใช่ อยากให้แบบอยากให้ดีอยากให้แบบอยากให้พี่สาวดีๆเหมือนกันค่ะแบบมันไม่ใช่
ใช่
ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
การแข่งแบบนั้นใช่
ใช่แต่ตอนแข่งเหมือนแบบที่ไปซ้อมแข่งกันเพื่อแบบว่าจะได้มีแบบ
อ๋อโอเค
มีแบบว่า
เหมือนมี challenge แบบ
อะ ใช่มีอารมณ์เหมือนตอนที่เราแข่งจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องทำให้ดี
อย่างนี้หมายความว่าสิทธิ์ในการเล่นตอนนี้เท่ากันป่ะคะเหมือนกันไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
ทัวร์เดียวกันเดินทางด้วยกันแข่งแมตช์เดียวกัน
ใช่ค่ะใช่
ค่ะเหมือนกันเลย
อย่างน้อยค่าใช้จ่ายในการเดินทางในการพักห้องคู่อะไรก็
ก็ประหยัดขึ้น
ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
เออ
<chuckles>
อันนี้เป็นคน ทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จได้เนี่ยน่าชื่นชม แต่จะมีความมุมานะทำได้เนี่ยมันต้องมีแรงบันดาลใจต้องมีกำลังใจ ด้วย
ค่ะ
ไม่งั้นคงเส้นทางกอล์ฟอาชีพมันไม่ง่าย
ค่ะใช่ใช่
ใช่ไหมเราแรงสู้มาจากไหน
หนูเอากำลังใจจากที่บ้านค่ะแล้วก็ความมุ่งมั่นของตัวเอง ค่ะ
ดูเหมือนเป็นนักกีฬามาตลอดชีวิตเลยทั้งคู่
<chuckles> ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ตลอดชีวิตเลยตั้งแต่ว่ายน้ำจนกอล์ฟคือความเอาชนะ
ค่ะ
ตัวเองให้ได้พิชิตเป้าหมายอะไรสักอย่างให้ได้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตโดยตลอดเลยป่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะมันเหมือนแบบว่าเราแบบหนูเป็นคนที่แบบว่าถ้าเลือกที่จะทำสิ่งเนี้ยคือเป็นคนที่มีความตั้งใจ
อืม
มากอยากทำให้ได้ค่ะของน้อง
อืม
ส่วนหนูเป็นแบบเป็นคนชอบความท้าทายค่ะคือแบบอะไรที่ท้าทายตัวหนูเองอ่ะหนูก็แบบชอบทำแล้วกอล์ฟแบบหนูว่ามันเป็นกีฬาที่แบบท้าทายมากๆเลยทั้งแบบทั้งร่างกายเราต้องแบบต้องดีสมาธิต้องดีแล้วก็แบบวินัยเราต้องดีมากๆเลยใช่มันแบบเป็นอะไรที่
ใช่ค่ะ
อืม
ท้าทายมากๆค่ะ
ใช่
ทั้งนั้นทั้งนี้มันเรียนรู้เพราะเมื่อกี้ก็บอกถึงเรื่องของเรียนรู้
ใช่แล้วหนูชอบเล่นกอล์ฟอีกแบบก็คือแบบความมีน้ำใจของนักกีฬาค่ะ
กอล์ฟสอนเรา อ่า
บางทีเราอย่างแบบบางทีการเล่นกีฬาก็คือการแข่งขันกันใช่ไหมคะแต่เวลาเราไปแข่งอ่ะเรา เห็นเพื่อนเราทำไม่ได้หรือว่าเห็นน้องทำไม่ได้เราแบบอยากจะแบบแบ่งปันแชร์ความรู้
ใช่ คือกอล์ฟเป็นแบบเป็นกีฬาที่แบบเราไม่จำเป็นต้องแข่งกันคือแบบ
แข่งกับตัวเอง
ใครใครใช่ใครมีปัญหาก็คือจะช่วยกันตลอดมันคือแบบสอนให้เรา
อืม
ใช่
มีน้ำใจนักกีฬาที่แบบเป็นกีฬาที่ดีมากๆเลย
ค่ะ ใช่แล้ว
มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของกีฬา
ค่ะ
ใช่ค่ะ
กอล์ฟนะ
ใช่แล้วยิ่งหนูได้มาอยู่ในโครงการของ Thai Bev Thai Talent นะคะยิ่งรู้สึกแบบว่า มัน อบอุ่นค่ะแบบว่าอยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องมีน้ำใจให้กันแบบพี่ทำไม่ได้น้องก็บอกน้อง
คือแบบช่วยเหลือซึ่งกันและกันอืมใช่
อืม
ชายก็แบบช่วยกันตลอดมีอะไรแบบคนนี้เข้าใจเรื่องนี้รู้เรื่องนี้คนนี้ก็แบบอธิบายว่ามันเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งว่าไปแล้วก็น่าจะเจอกัน บ่อยๆกับคนอื่นด้วย
ใช่ของเราจะมีแคมป์ค่ะเราก็จะเจอกันทุกอ่า
ใช่
ทุก
ทุกปีเนาะปีละสองครั้งค่ะ
ทุก ทุกปี ใช่2-3 ครั้งค่ะแล้วก็จะเอาเรามาอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
อืม
ใช่แล้วก็จะ แชร์ซ้อมด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ไปออกกำลังกายเอ่ยอะไรเอ่ยไปกับเทรนเนอร์ก็จะมี
ไปกับเทรนเนอร์เหมือนกัน
เทรนเนอร์คนเดียวกันกับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
นักกีฬาคนอื่นด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่
ดูแล้วอบอุ่นดี
อบอุ่นมากเลยค่ะ <laughs> ใช่
ดูแล้วอบอุ่นดี
สวย
เหมาะขนาด
เฮ้ย แฟร์เวย์โอเค สวย โอ้ แฟร์เวย์เลย ยอด
หลุมนี้เราเอาเบอร์ดี้กันเลยนะหลุมนี้นะ
โอเค แข่งกันใครเบอร์ดี้
โอเค
โอ้โหแม่นมาก135 หลา
โอ้โห เอาคือใกล้กว่านี้เลยนะ
จัดไป สวย
โอ้เก่งมาก
<laughs> ค่ะ
ก็ได้เห็นหลายช็อตที่ตามดูอยู่เมื่อกี้นี้ เวลา แข่งขัน แล้วไปซ้อม นี่ดูไม่ ใส่ปลอกแขนเลย
<laughs>
ค่ะ
ก็ทากันแดดค่ะ <laughs> ทาแล้วจบเลยค่ะ
สะเทือนแดดมาก ทาแล้วจบเลยใช่ไหม โอ้เนี่ยสาวๆนักกอล์ฟน่ารักตรงนี้คือสามารถจะเล่น outdoor ได้ชีวิต outdoor เรื่องปกติ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่อยากเห็น skill ระเบิดทรายด้วย
อ๋อได้เลยค่ะพี่
นะเดี๋ยวเราไปตรงนู้นกันระเบิดทรายกันนิดนึงดีกว่า
ได้เลยค่ะใช่
โอเคค่ะ
ระเบิดทรายเราต้องมีแข่งขันกับน้องด้วยไหมคะ
ก็ดีนะ
เนาะแข่งกันว่าใครใกล้ใครแพ้ต้องทำอะไรไหมคะเนี่ย
ก็ตกลงกันเองเลย
ใครแพ้ทำอะไรดี
<laughs> มาเดี๋ยวดู skill ระเบิดทรายนิดหนึ่งอยากจะดูน้ำใจนักกีฬาเหมือนกันเมื่อกี้เห็นพูดถึง
<laughs>
นะอยู่ไทยทาเลนต์อยู่โครงการไทยทาเลนต์ได้การสนับสนุนมันช่วยลดค่าใช้จ่ายเราในฐานะนักกอล์ฟอาชีพ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ยังได้ฝึกอีก
ใช่ช่วยได้หลายๆอย่างเลยค่ะในโครงการของเขาก็จะมีแบบว่าโค้ชสวิงให้เราแล้วก็มีเทรนเนอร์ฟิตเนส
เทรนเนอร์ฟิตเนสค่ะเราที่สำคัญเลยคือแบบว่า ได้แบบความสามัคคีความเป็นน้ำใจนักกีฬาที่แบบว่าเกื้อหนุนกันในทีมค่ะดีมากๆเลยค่ะใช่
เวลาไปทัวร์นาเมนต์ก็ไม่เหงาใช่ไหมมีเพื่อนตามไปเชียร์
ไม่
ใช่
ด้วย
เหงาค่ะใช่
ใช่ค่ะ
แต่สองคนคงไม่ค่อยเดือดร้อนเท่าไหร่เพราะว่า เกื้อกูลกันเองอยู่แล้วเดี๋ยวเรามาดู
<chuckles> บางทีก็เหงานะคะ <laughs>
เอาแล้วจริงว่า เดี๋ยวเรามาดูระเบิดทรายกันนิดนึงแล้วกันเอาเป็นว่าใกล้ธงกว่าชนะดีไหม
ค่ะ ค่ะดีค่ะแข่งกัน
โอเคค่ะ
คนชนะเดี๋ยวพี่เลี้ยงน้ำปั่น
นี
น้ำปั่นนี่โอเค
่
แต่ลายดีไม่ดีวัดดวงอะนะ
วัดดวงเอาค่ะค่ะ
นี่อันไหนลูกของเราไหน
ของนิ้งลูกสีดำค่ะ
นี่อันนี้ใช่ไหมคะโอเค
ค่ะ โอเค
อ่ะ
โอ้ยลอย
โอ้โ
โอ้โหมันไม่ไข่ดาวนะ
ลอยสวย
ห
เอาทีละลูกดีไหมหรือสองลูกดีเลย
สองลูกเลยค่ะสองลูกเลย โอ้ยโชคดีทั้งคู่ใครไปก่อนคะ
อือหือโอเค
ไกลกว่าก่อนเลย
ไกลกว่าก่อน โอ้โห
โอ้ โหเขาตั้งโจทย์ยากนะ สวยมากค่ะ
น้องนี่อยากกินน้ำปั่นใช่ไหม คุย
โอ้โหใกล้เคียงแล้วเนี่ย
โอ้
ก็จะใกล้กว่า
บอกแล้วว่าทุกอย่างเรายอมเรื่องนี้เราจะไม่ยอม <laughs>
เริ่มเล่นกอล์ฟเริ่มอยากเล่นกอล์ฟดี เริ่มเป็นนักกีฬาอาชีพ
ค่ะ
ตอนนี้ได้เป้าทุกเป้าที่พูดถึงมาหมดละ
ค่ะ
แรงบันดาลใจต่อไปเป้าหมายต่อไปคืออะไรคะ
ป้อม
คือได้ไปเล่นใน LPGA ค่ะ
ค่ะ คือเป้าหมายสูงสุดของเราเนาะแต่ถ้าพูดถึงระยะสั้นนะคะนิมกับนิ้งเพิ่งได้
ใช่
tour card จีนมาเมื่อต้นปีค่ะแล้วก็โควิดก่อนก็เลยไม่ได้ไปเล่นที่จีนค่ะแต่ถ้าไปเล่นที่จีนก็อยากจะ
ใช่
top 10 ทั้งคู่เลย
ค่ะ
ใช่
ซึ่งตอนนี้บังเอิญมันสะดุดในเรื่องของโรคระบาด
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
มันก็เลยทำให้อนาคตของการแข่งขันต่างประเทศยังไม่รู้
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะใช่
ถูกไหม
ใช่
คือมันไม่ใช่ว่าเราไม่ได้สิทธิ์เราได้สิทธิ์แต่เรายังไม่ได้ไป
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ต้องรอเขาจัดอีกที
มี tour card ละแต่ยังไม่ได้ไปเล่นค่ะ
โอเคเพราะฉะนั้น
ใช่
ที่น่าเล่นของผู้หญิงมีที่ไหนบ้างนอกจาก LPGA ที่อเมริกาแล้วรองลงมา
ค่ะ
เป็นอะไร
ค่ะ
ก็มีที่ญี่ปุ่นค่ะ
เป็น
ญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลี
เกาหลี
ญี่ปุ่นเกาหลีจีน
เกาหลีก็น่าเล่นมากค่ะ
European Tour ก็เป็นของยุโรปก็น่าเล่นค่ะ
ใช่
แต่ยูโรเปียนเดี๋ยวนี้เขาก็มาเมืองไทย
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่
บ้าง
มาบ้างค่ะใช่
รายการหนึ่งสองรายการ
มา
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสไปซ้อม มาฟีนิกซ์ป่ะ
มาฟินิกซ์ใช่
ใช่ค่ะ
เป็นปกติจะฟีนิกซ์ตลอดใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ใช่
โอเคความเป็นเจ้าบ้านก็เนี่ยครับ
<chuckles>
สองสาวพี่น้องนะครับซึ่งเล่นกีฬามาตลอดชีวิตนะครับเริ่มจากว่ายน้ำ มีพายเรือด้วยช่วงหนึ่งนะทีมชาตินะเนี่ยคนเนี้ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเรือกรรเชียงค่ะ
โอ้โหเก่งกีฬาจริงๆครับแล้วตอนนี้มาเอาดีทางด้านกอล์ฟนะครับแล้วก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่แหละที่เราได้เห็นเส้นทางการเดินทางมาแล้วก็เดี๋ยวเราเฝ้าดูอนาคตของน้องสองคนต่อไป
<chuckles> ค่ะก็ฝากติดตามเราสองพี่น้องด้วยนะคะเราจะไปล่าฝันต่อค่ะจะไปทำให้ได้ค่ะ
ค่ะ
<chuckles>
เก่งมากเดี๋ยวตามกันต่อค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะพี่เจขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ จ้า
ขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ช่วง Showcase สนับสนุนโดย น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง